สวัสดีครับกับผมนายวีรชนแสงทองเขียวผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า บ้านหนองขามนาดีตำบลแก้งสนามนางอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้เราจะพามาเยี่ยมชม แปลงผักปิดหมู่บ้านสามเดือน เราจะไม่มีคำว่า อดอยากปากแห้งเราจะอยู่รอดปลอดภัยโดยที่มีแปลงผัก ของจากพัฒนาชุมชนร่วมกับหมู่บ้านหนองขามนาดีกับชาวบ้านหมู่บ้านหนองขามนาดีร่วมกันปลูกผักเพื่อที่ที่จะ ลด รายจ่ายเพิ่มรายได้ในส่วนของโควิดต่างๆเราจะไม่มีทางที่ว่าจะ ลำบากไม่ต้องออกไปด้านนอกเราอยู่รอดสบายแน่นอนคือได้เมล็ดพันธุ์ผักจากพัฒนาชุมชนมาร่วมด้วยเพื่อที่ปลูกแล้วก็ดูแลกับชาวบ้านแล้วก็แบ่ง แบ่งเมล็ดพันธุ์พืชให้กับชาวบ้านที่เข้าร่วมกิจกรรมและก็ในส่วนของ ในส่วนของกลุ่มชาวบ้านเราจะมีการปลูกในหมู่บ้านทำถนนเป็นเส้นผักแล้วก็ในครัวเรือนต่างๆในชุมชนต่างๆเพื่อที่จะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของสามเดือนที่เราทำมา ผมว่าเราอยู่รอด เราไม่ต้องอาศัยทางด้านนอกและก็ในส่วนของ กิจกรรมที่ผู้นำต้องทำก่อนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเรามาดูกันกับที่ เราจะมาดูกันว่า ฟาร์มชุมชนในส่วนของกิจกรรมเราทำอะไรบ้าง คือจะมีแปลงผัก แล้วก็จะมี เลี้ยงปลาพอเลี้ยงปลาเสร็จเราก็จะเลี้ยงหมูพอมีหมูเอาฝุ่นขี้หมูมาใส่ผักอันนี้คืออินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนแล้วก็ในส่วนของ ชาวบ้านชาวบ้านมาปลูกผักแล้วก็ในส่วนของนี่เป็นกินโอ๊ตผักสลัดที่เรา ทำเพื่อสุขภาพล้วนๆ ที่แบบว่าเศรษฐกิจพอเพียง